สวัสดีครับ นี่ก็เป็นกระต่ายสามสายพันธุ์นะครับ ที่ผมได้ทดลองผสมพันธุ์นะครับ มีนิวซีแลนด์ มีดอกลอบ แล้วก็มีพันธุ์ไทยนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้ สองอาทิตย์แล้วนะครับ ลูกกระต่ายเกิดได้สองอาทิตย์นะครับ อีกคอกหนึ่ง เกิดวันที่สี่นะครับ กุมภาพันธ์ เกิดวันที่สี่กุมภา วันนี้วันที่ห้ากุมภานะครับ เกิดได้สองวันนะครับ อีกคอกหนึ่งเกิดได้สองวัน อีกคอกหนึ่งเกิดได้ อาทิตย์ อีกสองวันก็เป็นสองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะพากันพาไปดูนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ กระต่ายทั้งสองคอก ไปไปกันเลยครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ มาดูกระต่ายทั้งสองคอกนะครับ คอกนี้ออกได้สองวันครับ คอกนี้ออกได้ อาทิตย์กว่าแล้วครับ ตอนนี้กำลังน่ารักครับ ตัวเล็กน่ารัก ดูนะครับ ตัวกำลังน่ารักครับ ลืมตาแล้วนะครับ แม่เขาเพิ่งให้นมนะครับผม ให้ดูตัวสีดำครับ สีดำ กำลังน่ารักนะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เพื่อนๆน้องๆก็ อาจจะเอาไปดูเป็นแนวทางได้นะครับ ใครชอบเลี้ยงกระต่ายนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ กำลังน่ารักครับ โอ้โหเบาๆครับผม คอกนี้จะสองอาทิตย์แล้วครับ คอกนี้มีห้าตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ มีแต่ตัวสวยๆครับผม คอกนี้มีอยู่ห้าตัวนะครับ ที่ใส่คอกเล็กๆไว้ คือแม่เขาเดินหนีนะครับ เดี๋ยวเขาจะเดินหายนะครับ ผมก็ใส่คอกเล็กแล้วก็แยกตัวผู้ ออกนะครับ เดี๋ยวตัวผู้จะ มาเหยียบน้องตายนะครับ สีดำสวยนะครับ แต่กระต่ายผมไม่มีสีดำนะครับ แต่ออกลูกมาสีดำครับ สวยมากเลย น่าจะเป็นที่กรรมพันธุ์นะครับ เนี่ยคอกนี้สวยๆทั้งนั้นครับ สวยครับผม อันนี้จะสองอาทิตย์แล้วครับ ตัวกำลังสวยครับ กินนมเก่งมากครับผม เอ่อคอกนี้ ได้สองวันนะครับ ดูกัน ไม่อยากจับนะครับ คอกนี้สวยนะครับ เนี่ยขนยังไม่ขึ้นนะครับ ออกได้สองวันนะครับ มีสีดำ ดำขาวแล้วก็ขาวสองตัวนะ ขาวหูดำ คอกนี้ออกได้สองวันครับ กำลังจะแยกกรงนะครับ ผมเพิ่งเอามาใส่กล่องนะครับ แยกกรงไว้ก่อน ดูตัวนี้สวยมากครับ นุ่มครับ ขนนุ่มมาก ขนนุ่มมากครับผม ตัวนี้น่าจะได้พ่อพันธุ์นะครับ มันมีพ่อพันธุ์อยู่ตัวนึงผมจะให้ดูพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ นี่ครับตัวนี้อาทิตย์ครึ่งนะครับ อีกอีกหนึ่งวันจะได้สองอาทิตย์ครับผม อ้วนมากครับ กินนมเก่งครับผม คอกนี้ก็ สี่ตัวครับ อีกคอกหนึ่งห้าตัวครับผม ดูกันชัดๆครับผม สวยนะครับ นี่ก็เป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับแม่พันธุ์นะครับ สีขาว หนึ่งตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งนอนอยู่ไหนเนาะ อีกตัวหนึ่งน่าจะแอบอยู่ครับ กำลังลืนตาแล้วนะครับ กำลังดื้อกำลังซนนะครับ ต้องใส่กรงเล็กนะครับ ไม่นั้นเขาจะเดินเดินหายเลยนะครับ ผมก็ตามหาอยู่วันนั้น เดินหายไปเลย สวยๆนะครับ ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ